เหตุสลดอดไม่ได้ที่ต้องพูดถึงกรณีจากเหตุการณ์ชายตกบ่อพักและท่อร้อยสายไฟลึก สิบห้า เมตร เสียชีวิตบริเวณเกาะกลางถนนป้ายรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงบริเวณซอยลาดพร้าว สี่สิบเก้า ถนนลาดพร้าว ซึ่งพบฝาท่อเป็นเพียงไม้อัด เมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุหน่วยงานทั้งหลายก็ปัดความรับผิดชอบกันวุ่น ขอโทษครอบครัวนายกำธรจารุอนันต์อายุ ห้าสิบเก้า ปี ผู้เสียชีวิตผ่านสื่อก่อนที่การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.จะออกมารับเป็นโครงการเอาสายไฟฟ้าลงดินของกฟน.ฝั่งว่าญาติยืนยันจะฟ้องร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะผู้รับเหมาก่อสร้างที่ต้องรับผิดชอบดูแลฝาท่อที่อ้างว่าฝาท่อถูกขโมยเมื่อมีอุบัติเหตุจึงนำเอาแผ่นปูนมาปิด สะท้อนให้เห็นว่าผู้รับเหมามีการเตรียมแผ่นปูนไว้พร้อมอยู่แล้ว แต่ไม่คิดจะทำ เพราะเวลาผ่านมาเจ็ดเดือนนับที่ถูกขโมยฝาท่อ แต่ก็ยังไม่ปรับปรุงแก้ไขให้แล้วเสร็จงานนี้ต้องขอแสดงความเสียใจต่อญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิต เพราะไม่ควรมีอุบัติเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นจริงๆ เพราะโครงการปล่อยปละละเลยไม่มีมาตรฐานตามที่ญาติได้แสดงความเห็นแล้ว นอกจากกฟน.ที่ปฏิเสธไม่ได้ กลุ่ม บี ที เอส ของเจ้าสัวคีรี คีรีกาญจนพาสน์ เจ้าของสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเหลือง และ เอส ที อี ซี หรือชิโนไทย ผู้รับเหมาของตระกูลชาญวีรกูลของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เกี่ยวข้องเต็มๆนั้นกลับเงียบกริบ กลุ่ม BTS-ซิโนไทยก่อสร้างสายสีเหลืองร่วมกับกฟน.เอาสายไฟลงดิน ฟังว่าชิโนไทยไปรับงานเพิ่มเติมจากกฟน.น่าจะมูลค่าโครงการเป็นพันล้านบาทสุดท้ายทำห่วยๆ อ้างง่ายๆว่าฝาท่อโดนขโมย คำถามสังคมซึ่งก็เหมือนกับญาติผู้เสียชีวิต สงสัยว่าทำไมมักง่ายไม่ทำให้เสร็จ ปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าให้เรียบร้อย ติดที่กั้นห้ามเดินข้าม มาตรฐานของผู้รับเหมาที่รับผิดชอบต่อสังคมอยู่ตรงไหน สรุปว่างานนี้ไม่มีใครกล้าว่ากล้าลงโทษผู้รับเหมา และเจ้าของสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเหลือง หรือเพราะเป็นของเจ้าสัวคีรีและตระกูลของเสี่ยหนูอนุทินจึงได้อภิสิทธิ์ น่าคิดว่ากฟน.ยังต้องออกมารับแทน ต้องถามผู้ว่ากฟน.วิลาศเฉลยทรัพย์ว่าใครเป็นผู้รับเหมา ขณะที่กทม.ต้องถามดังๆไปยังผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ แค่พูดหล่อๆไปว่ากทม.ในฐานะเจ้าบ้านจะรับผิดชอบเยียวยาเต็มที่ แต่ปล่อยผู้รับเหมาไปได้อย่างไร รฟม.และคมนาคมภายใต้การกำกับดูแลของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และสุรพงษ์ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการเพื่อนซีเจ้าสัวคีรี ทำไมไม่ลงโทษ ปล่อยผู้รับสัมปทานทำงานห่วยๆแบบนี้ ล้อร่วงลางหลุดคนตกท่ออีก ให้อภิสิทธิ์ BTS-ซิโนไทย คีรีกับเสี่ยหนูไปถึงไหน จนชาวบ้านเขาถามจะลงดาบกี่โมง สุริยะสุรพงษ์วานตอบได้ไหม